สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิตา กัววงศ์เลขที่ 10 ชั้นม.5/1 วันนี้จะมาอัดคลิปแก้เคมีค่ะ โดยที่ได้คะแนน 5 เต็ม 20 นะคะ ค่ะในข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ให้มาว่าแก๊ส X และแก๊ส Y อ่ะก็จะอยู่ในภาชนะดังภาพค่ะ ที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส หากเปลี่ยนภาชนะ X ให้มีขนาดเล็กลงครึ่งหนึ่ง ความดันของแก๊สในภาชนะ X จะเท่ากับกี่บรรยากาศ พร้อมทั้งอธิบายการเปลี่ยนแปลงแนวทฤษฎีจลน์ของแก๊สค่ะ โดยที่ข้อที่ 1 นะคะ เราก็จะใช้กฎของบอยล์ค่ะ T และ M คงที่ สูตรก็คือ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 P1 ก็คือ 3 ATM V1 เท่ากับ 10 ลิตร แล้วก็ส่วน P2 นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหาค่ะ แล้วก็ V2 ก็จะเท่ากับ 5 ลิตร ค่ะ เอา 3 คูณ 10 หาร 5 นะคะ แล้วก็ตัดลิตรออกค่ะ เอา 5 ตัดกับ 10 ได้ 2 เอาเป็น 3 คูณ 2 นะคะ P2 ก็จะเท่ากับ 6 ค่ะ แล้วก็อธิบายนะคะ ในสภาวะที่ T และ M คงที่โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เมื่อลดปริมาตรลงความหนาแน่นจะเพิ่มขึ้น อัตราการชนผนังของแก๊สมากขึ้น ส่งผลให้ความดันมากขึ้นค่ะ ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ จากภาชนะ X หากเพิ่มอุณหภูมิอีก 300 องศาเซลเซียส ความดันของแก๊ส A ในภาชนะเดิมจะเท่ากับกี่มิลลิเมตรปรอท พร้อมทั้งอธิบายการเปลี่ยนแปลงตามแนวทฤษฎีจลน์ของแก๊สค่ะ โดยข้อ 1.2 นะคะ เราจะใช้กฎของเกลูเซกโดยที่ V และ M คงที่ค่ะ สูตรก็คือ P1 หาร T1 เท่ากับ P2 หาร T2 ค่ะ P1 ก็คือ 3 ATM หารกับ 300 เคลวินค่ะ แล้วก็ P2 หารกับ T2 นะคะ โดยที่ T2 ก็คือเกิดจาก 27 องศาเซลเซียส บวกกับ 300 องศาเซลเซียส ก็จะได้เป็น 327 องศาเซลเซียส บวกกับ 273 เคลวิน ก็จะได้เป็น 600 เคลวินค่ะ ค่ะ เรามาคิดนะคะ ก็จะได้เป็น P2 เท่ากับ 3 ATM คูณ 600 เคลวิน หาร 300 เคลวินค่ะ แล้วก็นำ 300 เคลวินตัดกับ 600 เคลวิน ก็จะได้เป็น 3 ATM คูณ 2 นะคะ ก็จะได้ 6 ATM ซึ่งในคำตอบนะคะ เราก็จะต้องหาเป็นมิลลิเมตรปรอท ก็จะเอาไปคูณกับ 760 ค่ะ ก็จะได้เป็น 4,560 มิลลิเมตรปรอทค่ะ แล้วก็อธิบายนะคะ ในสภาวะที่ V และ M คงที่ โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เมื่อเพิ่มอุณหภูมิ ความหนาแน่นจะเพิ่มขึ้น อัตราการชนผนังของแก๊สมากขึ้น ส่งผลให้ความดันมากขึ้นค่ะ ข้อ 1.3 นะคะ โจทย์ก็คือที่ความดันคงที่หากเปลี่ยนภาชนะ Y ให้ใหญ่ขึ้น 4 เท่า แก๊ส B ที่ได้จะต้องมีอุณหภูมิกี่เคลวินค่ะ โดยข้อ 1.3 นะคะ เราจะใช้สูตร V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ V2 ส่วนด้วย T2 ค่ะ V1 นะคะ เท่ากับ 20 ลิตร T1 เท่ากับ 330 เคลวิน แล้วก็ V2 นะคะ ก็จะเท่ากับ 80 ลิตร และสิ่งที่เราต้องหาก็คือ T2 ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้เป็น T2 เท่ากับ 80 ลิตร คูณกับ 330 เคลวิน หารด้วย 20 ลิตรค่ะ นำ 20 ลิตรไปตัดกับ 80 ลิตรนะคะ ก็จะได้เป็น 4 ค่ะ แล้วก็นำ 330 นะคะ คูณ 4 ก็จะได้เป็น 1,320 เคลวินค่ะ ข้อ 1.4 นะคะ ในภาชนะ Y หากเพิ่มปริมาตรภาชนะขึ้น 20% และเพิ่มอุณหภูมิเป็น 660 เคลวิน ความดันของแก๊สที่ได้จะเท่ากับกี่ ATM ค่ะ โดยสูตรนะคะก็คือ P1 V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย T2 ค่ะ โดยสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือ V1 เท่ากับ 20 ลิตร V2 เท่ากับ 20% ใช่ไหมคะ เราก็จะเอา 20% บวกด้วย 20 ลิตรค่ะ ก็จะได้เป็น 24 ลิตรนะคะ แล้วก็ T1 นะคะ ก็จะเป็น 330 เคลวิน T2 ก็คือ 660 เคลวิน แล้วก็ P1 นะคะ ก็จะเกิดจาก 2,280 หารกับ 760 ก็จะได้เป็น 3 ATM ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็แทนเข้าไปนะคะในสูตร ก็จะได้เป็น 3 ATM คูณกับ 20 ลิตร หารด้วย 330 เคลวิน เท่ากับ P2 คูณอยู่กับ 24 ลิตร หารด้วย 990 เคลวินค่ะ จะได้เป็น P2 เท่ากับ 3 ATM คูณกับ 20 ลิตร คูณ 660 เคลวิน หารด้วย 330 เคลวิน คูณอยู่กับ 24 ลิตรค่ะ แล้วเราก็ตัดนะคะ นำ 330 ไปตัดกับ 660 ก็จะได้เป็น 2 แล้วก็นำ นำ 4 นะคะไปหารทั้งเศษและส่วน ก็คือ 4 หาร 20 ก็จะได้เป็น 5 4 หาร 24 ก็จะได้เป็น 6 ทั้งหมดนี้นะคะก็จะได้เป็น P2 เท่ากับ 30 หาร 6 ค่ะ P2 ก็เลยเท่ากับ 5 ATM ค่ะ ข้อ 5 นะคะ หากเปิดวาล์ว 2 โดยไม่คิดปริมาตรของท่อ ความดันรวมของแก๊สทั้งสองจะเท่ากับกี่ ATM ค่ะ โดยที่เราจะใช้สูตร P รวม V รวมเท่ากับ P1 V1 บวก P2 V2 ค่ะ โดยที่ P รวมนะคะคือสิ่งที่เราต้องการหา V รวมก็จะเท่ากับ 30 ค่ะ P1 ก็คือ 3 V1 คือ 10 P2 ก็คือ 3 V2 เท่ากับ 20 ค่ะ แล้วเราก็คิดนะคะ 3 คูณ 10 ได้เป็น 30 3 คูณ 20 ได้ 60 แล้วก็ตรงนี้นะคะได้ 30 แล้วก็จะนำไปหารค่ะ ก็จะได้เป็น P รวมเท่ากับ 90 หาร 30 ก็จะได้เป็น 3 ATM ค่ะ 1.6 นะคะ จาก 1.5 ถ้าภาชนะ X มีแก๊ส A จำนวน 20 โมล และ Y มีแก๊ส B จำนวน 30 โมล จงหาความดันย่อยของแก๊สในแต่ละตัวหลังผสมค่ะ โดยข้อนี้นะคะเราจะใช้สูตร PI เท่ากับ XI PT ค่ะ ก็คือ P รวม ใช่ PI นะคะก็จะคือ PA ค่ะ จะได้เป็น PA เท่ากับ XA คูณ P รวมค่ะ PA นะคะเท่ากับ 20 โมลหาร 50 โมลค่ะ คูณกับ 3 ATM ค่ะ 3 ATM นี่ก็คือ P รวมจากข้อที่แล้วนะคะ แล้วเราก็นำ0ตัด 0 ก็จะได้เป็น 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 แล้วก็หาร 5 ค่ะ ก็จะได้เป็น PA เท่ากับ 1.2 ATM ค่ะ แล้วก็ PB นะคะ PB เท่ากับ P รวมลบ PA ค่ะ PB ก็จะเท่ากับ 3 ATM นี่ก็คือ P รวมนะคะ ส่วน PA จากข้อที่แล้วนะคะก็คือ 1.2 ก็จะได้เป็น 3 ATM ลบ 1.2 ATM ก็จะได้ PB เท่ากับ 1.8 ATM ค่ะ ดังนั้นคำตอบก็คือความดันย่อยของแก๊ส A ก็คือ 1.2 atm ความดันย่อยของแก๊ส B ก็คือ 1.8 atm ค่ะ ค่ะ ข้อ 1.7 นะคะ ในภาชนะ X หากแก๊ส A ถือเป็นแก๊สในอุดมคติ จงหาจำนวนกรัมของแก๊ส A โดยที่มวลโมเลกุลของแก๊ส A นะคะ เท่ากับ 82 ค่ะ โดยสูตรในข้อนี้ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือ PV เท่ากับกรัมส่วนด้วยมวลโมเลกุลค่ะ คูณ RT ค่ะ โดยที่ R นะคะ โจทย์ให้ก็คือ 0.082 ลิตร ATM ส่วนด้วยโมลเคลวินค่ะ แล้วก็ T นะคะ T ก็จะเท่ากับ 300 เคลวินค่ะ ส่วนที่โจทย์ให้มาเมื่อกี้นะคะ มวลโมเลกุลของแก๊ส A ค่ะ ก็จะเท่ากับ 82 ค่ะ และสิ่งที่เราต้องหานะคะก็คือกรัม A ค่ะ แล้วเราก็แทนเข้าไปนะคะ P อ่ะก็คือ 3 ATM V อ่ะก็คือ 10 ลิตร แล้วก็อันนี้นะคะก็ 0.082 ค่ะ ก็อันนี้ 300 เคลวิน ใช่ ค่ะ แล้วเราก็จัดให้มันหารได้ตัดได้ ใช่ใช่ใช่แล้วก็กรัมอะค่ะ เท่ากับ 3คูณ10คูณ82 ส่วนด้วย 0.82 คูณอยู่กับ 300 ค่ะ แล้วเราก็นำ 10 ค่ะ ไปตัด 0 ตรงนี้ ก็จะได้เป็น 30 ใช่ไหม นำ 3 ไปตัด 30 ตรงนี้ก็จะได้เป็น 10 ค่ะ ข้างบนนะคะ ตรงเศษ เศษก็จะได้เป็น 82 ส่วนก็คือ 0.082 คูณกับ 10 ก็จะได้เป็น 0.82 ค่ะ แล้วก็ค่ะ 0.082 นะคะ ตัดกับ 82 ค่ะ ก็จะได้เป็นกรัม A นะคะ ก็จะเท่ากับ 100 กรัมค่ะ ค่ะ ข้อ 1.8 นะคะ หากอัตราการแพร่ของแก๊ส A เป็น 4 เท่าของแก๊ส B แล้วก็แก๊ส B นะคะ มีมวลโมเลกุลเท่ากับ 4 จงพิสูจน์โดยให้กฎการแพร่ผ่านของ Km ว่า B ควรเป็นแก๊สใดระหว่าง SO2 O2 หรือ NH3 ค่ะ โดยที่ S เท่ากับ 32 O เท่ากับ 16 N เท่ากับ 14 แล้วก็ H เท่ากับ 1 ค่ะ ค่ะ สูตรที่เราจะใช้นะคะก็คือ RA ส่วน RB เท่ากับ square root MB ส่วนด้วย MA นะคะ ก็คือ R เนี่ยก็คืออัตราการแพร่ผ่านของแก๊ส แล้วก็ B อ่ะก็คือมวลโมเลกุลค่ะ ค่ะ ที่โจทย์ให้นะคะ อัตราการแพร่ผ่านของแก๊ส A ก็จะเป็น 4 เท่าของแก๊ส B ค่ะ แล้วก็จะแทนแก๊ส B เป็น 1 แล้วก็ 4 เท่าของแก๊ส B นะคะ ก็จะได้เป็น 4 หรือใช่มันจะง่าย ก็จะได้เป็น 4 ส่วน 1 หรือว่า 4 นั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็จะได้เป็น MB ส่วน 4 นะคะ square root ใช่ใช่ แล้วก็เราก็ทำให้ root หายไปนะคะ โดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างค่ะ 4 ยกกำลังสองเท่ากับ 16 แล้วก็อันนี้นะคะ square root ก็จะหายไปแล้ว ก็จะได้เป็น MB เท่ากับ 16 คูณ 4 ค่ะ ก็ย้ายไปใช่ MB ก็จะเท่ากับ 64 ค่ะ แล้วก็แก๊ส B นะคะ ก็ควรเป็น SO2 ค่ะ เพราะว่า S นะคะ คือ 32 ส่วน O 16 คูณ 2 เท่ากับ 32 32 บวก 32 เท่ากับ 64 ค่ะ ก็เท่ากัน ค่ะ มาดูกันที่ข้อ 1.9 นะคะ จากข้อ 1.8 หากนำแก๊สทั้งสองชนิดไปแพร่ผ่านหลอดแก้ว ยาว 30 เซนติเมตร ถ้าแก๊ส A ใช้เวลา 10 วินาที จงหาว่าแก๊ส B จะใช้เวลากี่วินาทีในการแพร่ในหลอดเดียวกันค่ะ โดยที่ข้อนี้นะคะเราก็จะใช้สูตร SA SA S นี่ก็คือความยาวนะคะ ซึ่งมันเป็นหลอดเดียวกันใช่ไหม ก็จะเท่ากันก็คือตัดกันไปเลย คูณอยู่กับ TB ค่ะ เมื่อตัดไปแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น TB ส่วน TA ค่ะ โดยที่ TA นะคะ เท่ากับ 10 อันนี้ก็คือเวลา เท่ากับ MB ส่วนด้วย MA อันนี้ก็ใส่ square root ด้วย ก็ได้เป็น square root 64 ส่วน 4 ค่ะ แล้วเราก็จะทำให้ square root หายไปนะคะ โดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างก็จะเป็น TB ยกกำลังสองส่วนด้วย 100 นะคะ 100 นี่ก็คือเกิดจาก 10 ยกกำลังสอง ข้างนี้ square root ก็จะหายไปนำ4ไปตัดกับ 64 ก็จะได้เป็น 16 ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น TB กำลังสองเท่ากับ 16 คูณ 100 ก็จะได้เท่ากับ 1,600 ค่ะ แล้วก็ที่ยกกำลังสองนะคะ โดยที่ 40 อะ ยกกำลังสองก็จะได้เท่ากับ 1,600 นั่นเอง ดังนั้น TB ก็จะเท่ากับ 40 วินาทีค่ะ ในการทำการทดลองเพื่อศึกษาอัตราการเกิดปฏิกิริยาของโลหะแมกนีเซียมกับกรดไฮโดรคลอริกค่ะ ดังสมการนะคะ อันนี้เราก็จะดุลโดยการเติม2หน้า HCl ค่ะ เพื่อที่จะให้สองข้างนะคะมันเท่ากัน นี่เลย แล้วก็ตารางนะคะ 0 วินาทีก็จะเท่ากับ 0.00 โมลค่ะ 5 วินาทีก็จะเท่ากับ 0.20 โมล 10 วินาทีเท่ากับ 0.35 โมล 15 วินาทีเท่ากับ 0.45 โมล 20 วินาทีเท่ากับ 0.50 โมลค่ะ โดยที่ H เท่ากับ 1 Mg เท่ากับ 24 Cl เท่ากับ 35.5 อันนี้คือที่โจทย์ให้มานะคะ แล้วก็เรามาดูกันที่ข้อ 2.1 ก่อนค่ะ 2.1 นะคะเขาจะให้เราเขียนสมการอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ใช่ ก็คือ เขียนได้ว่า rate of reaction นะคะ เท่ากับ 1 ส่วน 1 rate mg โดยที่ตัวส่วนข้างล่างนะคะ ก็เกิดจากเลขข้างหน้าเลยที่ในสมการนี้ ใช่ ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 1 rate mg 1 ส่วน 2 rate ไฮโดรคลอริก 1 ส่วน 1 rate แมกนีเซียมคลอไรด์แล้วก็ 1 ส่วน 1 rate H2 ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็ข้อ 2.2 นะคะเขาให้เราหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาของแก๊ส H2 เฉลี่ยตลอดการทดลองในหน่วยโมลต่อวินาที ก็จะได้เป็น rate ไฮโดรเจน เอ้ย ขออภัยค่ะ rate H2 นะคะ เท่ากับเดลต้า H2 ส่วนด้วยเดลต้า T เดลต้า H2 นะคะ ก็จะได้เป็น 0.50 โมล นี่เลย เพราะมันตลอดการทดลองนะคะ เราก็เลยเอาอันสุดท้ายมา ส่วนด้วยเดลต้า T นะคะ เดลต้า T ก็คือ 20 วินาที แล้วก็เอาอันสุดท้ายมาเลย แล้วก็หารกันนะคะ ก็จะได้เป็น 0.025 โมลต่อวินาทีค่ะ ข้อ 2.3 นะคะ จงหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาของแก๊ส H2 ในช่วง 10 ถึง 20 sec นี้ก็คือวินาทีนะคะ เผื่อยังไม่เข้าใจ แล้วก็ในหน่วยกรัมต่อวินาที แล้วเราก็จะได้เป็นเรท H2 เท่ากับเดลต้า H ส่วนเดลต้า T อันนี้เขาให้เราหาในช่วง 10 วินาทีถึง 20 วินาทีนะคะ แล้วก็มาดูในตารางค่ะ 20 วินาทีก็จะเป็น 0.50 10 วินาทีก็จะเป็น 0.35 แล้วก็นำมาลบกันแบบนี้ แล้วก็ 20 วิกับ 10 วินะคะ ก็นำมาลบกัน แบบนี้ ก็จะได้เป็น 0.15 หารกับ 10 นี่เลย เพราะเราลบกันเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะได้เป็น 0.015 โมลต่อวินาที แล้วก็เรามาหาในหน่วยกรัมต่อวินาทีใช่ไหม เราก็นำ 0.015 โมลต่อวินาที คูณกับ 2 กรัม ส่วนด้วย 1 โมล ก็จะได้เป็น 0.03 กรัมต่อวินาทีค่ะ ข้อ 2.4 นะคะ จงหาอัตราการลดลงโดยเฉลี่ยของกรดไฮโดรคลอริกในหน่วยโมลต่อวินาทีค่ะ ค่ะ เราจะใช้เรท H2 นะคะ เพราะว่าเรารู้แล้ว ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 2 เรท HCl เท่ากับ 1 ส่วน 1 เรท H2 ค่ะ อันนี้เราติดไว้นะคะ เพราะเรายังไม่รู้ แล้วก็อันนี้เรท H2 นะคะ ก็จะได้เป็น 0.025 ค่ะ แล้วก็นำ 2 ไปคูณทั้งสองข้างนะคะ เพื่อที่จะตัดตรงนี้ออก ก็จะได้เป็น 0.025 คูณ 2 ก็จะเท่ากับ 0.05 โมลต่อวินาทีค่ะ อันนี้คือเรทของ HCl แล้วก็ข้อ 2.5 นะคะ เขาให้หาอัตราการเพิ่มขึ้นของ MgCl2 ในหน่วยโมลต่อวินาทีค่ะ ก็จะได้เป็น 1 ส่วน 1 rate mg เท่ากับ 1 ส่วน 1 rate H2 ค่ะ อันนี้ก็คือที่เรารู้แล้ว ใช่ ก็จะได้เป็น rate mg นะคะ ก็จะเท่ากับ 0.025 โมลต่อวินาทีค่ะ อันนี้ไม่ยากเลยเพราะว่ามันเป็น 1 ส่วน 1 ข้างหน้าอยู่แล้ว แล้วก็ 2.6 นะคะ เขาให้เราหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ของอันนั้นเลย ใช่ ก็จะได้เป็น rate of reaction ค่ะ แล้วก็ใช้ H2 นะคะ เพราะว่าอันนี้รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม ก็จะเป็น 1 ส่วน 1 rate H2 อันนี้เป็นส่วน 1 ก็คือ ใช่ๆ ก็จะได้เป็น rate of reaction เท่ากับ 0.025 โมลต่อวินาทีค่ะ ค่ะ ทั้งหมดที่แก้เคมีก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ